สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่เชียงใหม่ยังคงพบผู้ติดเชื้อเพิ่มต่อเนื่องนะครับ และจากการระบาดที่ยาวนานก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่ต่างได้รับผลกระทบกันมาก และก็ต้องการความช่วยเหลือด้วย คุณวสันต์ปัญญาเรือนครับรายงานสดมาจากอำเภอเมืองเชียงใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณจตุรงค์คุณศิริมาครับจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ยาวนานและจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงพบผู้ป่วยโควิด -19 รายใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องวางมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะสิ่งของอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตครับ เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่นำสิ่งของที่ได้รับบริจาคจัดทำถุงยังชีพเพื่อเตรียมแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ภายในศูนย์ฮอมกันปั่นฮื้อที่สวนสาธารณะการรถไฟถนนเจริญเมืองอำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นศูนย์รับแจ้งความประสงค์จากประชาชนที่ต้องการบริจาคของเพื่อป้องกันการรวมกลุ่มคนจำนวนมากและจัดขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆในจังหวัดเชียงใหม่นำไปใช้บริหารจัดการแจกของในพื้นที่ครับ
ในอนาคตก็อาจจะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆได้นำรูปแบบนี้ไปใช้นั่นก็คือ ให้ผู้ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยนะครับ ได้รับความช่วยเหลือโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องออกมาจากที่พักอาศัยนะครับ ในการนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับจะรับเป็นภาระธุระในการนำสิ่งของที่ผู้ใจบุญนะครับ ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนถึงที่อยู่นะครับ
นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ระบุว่าเพื่อกระจายความช่วยเหลือประชาชนอย่างทั่วถึงและป้องกันการรวมกลุ่มของผู้มารับสิ่งของโดยผู้ที่ประสงค์มอบอาหารและสิ่งของสามารถแสดงความจำนงผ่านแอปพลิเคชันช่วยเหลือ .com และติดตามสถานะของสิ่งของที่นำมามอบได้ผ่านแอปพลิเคชันนี้ทำให้การบริหารจัดการรับและการกระจายสิ่งของบรรเทาทุกข์เป็นไปอย่างมีระบบโปร่งใสและกระจายความช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึงโดยเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบและจัดสรรสิ่งของตามความต้องการของแต่ละชุมชนโรงพยาบาลสนามและกลุ่มคนไร้บ้านครับ
นำ อาหารแห้งมาให้ที่ศูนย์ฮอมกันปันฮื้อตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการแจ้งเข้ามา ตรงนี้เองเราก็จะมีการลงทะเบียนผ่าน เว็บช่วยเหลือ .com นะครับ เพื่อให้เกิด ความโปร่งใสมากที่สุด แล้วก็ทางผู้ใจบุญจะได้เห็นด้วยว่าอาหารของท่านไปถึงที่ชุมชนไหนแล้วบ้างนะครับ
ศูนย์ฮอมกันปันฮื้อเปิดทำการทุกวันเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาไม่เว้นวันหยุดราชการโดยจะไม่มีการแจกอาหารและสิ่งของณศูนย์แห่งนี้เนื่องจากเป็นศูนย์กระจายความช่วยเหลือไปยังชุมชนเพื่อบริหารจัดการและรับและแจกจ่ายอาหารสิ่งของให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเป็นระบบ ขณะที่การตรวจคัดกรองกลุ่มเสี่ยงและผู้สัมผัสทั้งหมด 1,734 คน พบผู้มีผลบวก 62 คน หรือคิดเป็นร้อยละ 3.58 ส่วนปัจจัยเสี่ยงในการติดเชื้อหลักๆของจังหวัดเชียงใหม่ยังคงเป็นการนำเข้าจากต่างจังหวัด การสัมผัสในครอบครัว การสัมผัสในสถานที่ทำงานและสัมผัสในชุมชนครับ ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตเพิ่ม 2 คน ทำให้จังหวัดเชียงใหม่มียอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ 33 คนครับ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงพบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ สาเหตุหลักๆก็คือ นำเชื้อเข้ามาจากพื้นที่เสี่ยงและไม่ปฏิบัติตามมาตรการคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่อย่างเคร่งครัดครับทำให้มีการแพร่เชื้อไปสู่ครอบครัวคนในชุมชนและสถานที่ทำงานเพิ่มขึ้นครับคุณจตุรงค์คุณมันครับ
ครับขอบคุณคุณวสันต์ครับ